ขอตั้งชื่อเรื่องว่าห้องข้างๆแล้วกันนะคะเพราะว่า
อืมอืม
มันเป็นเรื่องราวของน้องภูมิแอตลาส
น้อง
อืม
อ่
ภูมิ
น้องภูมิแอตลาส
า
อืม
ซึ่งเราอ่ะชอบเรื่องนี้เป็นพิเศษมากๆอ่ะเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นสมัยที่น้องภูมิเนี่ยเขาเพิ่งจะย้ายเข้าไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วก็เพิ่งจะเริ่ม
อืม
ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆในในในคลาสในอะไรเนาะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เวลาเราไปเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะมีกลุ่มไลน์เคยเห็นไหมที่เวลาเราพิมพ์เข้าไปว่าเอ้ยเธออยู่ห้องไหนเธออยู่ปีไหนเธออยู่อะไรหอไหนรู้จักกันเอามาแบบว่าเป็นห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเออน้องภูมิแกก็
ครับ
ก็มีกลุ่มนี้เอาไว้เออทีนี้แกก็จะแบบว่าเวลาจะซักผ้าทีนึงเนี่ย
อืม
ถึงเวลาช่วงแบบอยู่หอต้องซักผ้าแกก็จะเก็บไว้ประมาณแบบอาทิตย์นึงซักครั้งนึงเสื้อผ้ามันก็จะเยอะ
อืม
อืมอืม
มากๆทีนี้ต้องต้องนึกภาพเกิดว่าเวลาเราเข้าไปในหอเนี่ย เวลาเราเออซักผ้าเสร็จเราตากหอมันจะเป็นแบบเคยเห็นนี้ปะที่ตากผ้าที่มันติดกับผนังแล้วดึงมาเป็นยืดๆหรือแบบหรือแบบจากข้างบนน่ะ
อ่า นึกออก
เออผ้ามันก็เยอะ
อืม
พอผ้ามันเยอะปุ๊บมันก็แขวะมันก็ซักเสร็จมันก็ตาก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 ปรากฏว่าไอ้ตัวราวอ่ะมันหัก
อืม
เออมันหักพอหักปุ๊บนางก็เอ้า ตายห่าแล้วกูจะไปตากที่ไหนวะ
อืม
ก็เลยพิมพ์ไปในกลุ่มไลน์บอกว่า เออเราภูมินะอยู่ห้องนี้อยู่หอนี้มีเพื่อนคนไหนใจดีให้เรายืมที่ตากผ้าบ้าง
อืม
เออนางก็ว่าอย่างนี้ ก็มีน้องคนหนึ่งอะไรเงี้ยสมมติชื่อว่าน้องเอแล้วกันเนาะ
ครับ
น้องเอก็พิมพ์เข้ามาในกลุ่มบอกว่า เอ้ยเอางี้เดี๋ยวผมเอ้ยเออเอางี้เดี๋ยวมาตากห้องเราก็ได้เราอยู่หอ
อืม
อืม
เดียวกัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็โอ๊ยหรอขอบคุณมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ น้องเอเนี่ยก็ให้ยืมราวตากที่ห้องไปไปฝากตากอ่ะเออนางก็ไปแขวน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 เสร็จปุ๊บตกช่วงเย็นนางก็เหมือนไปทำกิจกรรมที่อันนี้อันนี้คือวันแรกเนาะพอวันที่สองก็แบบตกตกช่วงเย็นน้องภูมิเนี่ยก็ไปทำกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยแถวโซนแบบสนามบอลอะไร
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยอืมก็ไปทำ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  ก็ไปเห็นมันก็มีกิจกรรมที่เป็นคนกำลังแบบวิ่งเตะฟุตบอลกันอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วอยู่ดีๆอ่ะสักพักหนึ่งอ่ะช่วงเย็นวันนั้นอ่ะก็มีคนมุง มุงเลยอ่ะว่าแบบเฮ้ยมีน้องคนนึงแบบเหมือนล้มลงไปกลาง
เออ
อืมค่ะ
สนาม
เออ
เออก็เหมือนเป็นลมหรืออะไรอย่างเงี้ย ภูมิมันก็เห็นมันก็มองก็แบบเอ๊ะเฮ้ยไอ้น้องเอเอเอนี่หว่าอะไรเงี้ยอ้าวมันเป็นลมเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้สนใจอะไรมากอะไรเงี้ยอืมพอในวันนั้นตอนสามทุ่ม
เออเออ ครับ
ในกลุ่มมหาลัยอ่ะมันก็เด้งขึ้นมาประมาณว่า เออน้องเออ่ะเสียชีวิตแล้วนะ
โห
อืม
เออ
โอ้โอ้
เสียชีวิตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบอ้าว เฮ้ยเพิ่งจะเจอเมื่อวานเองแล้วเป็นครั้งแรกที่เพิ่งจะรู้จักกัน
เออเพิ่งจะ อืมเพิ่งจะคุยกัน
เพิ่ง
อืม
ตากผ้าเอง
จะคุยกันใช่แล้วก็เรารู้สึกว่าเอเป็นคนแบบ นิสัยดีอ่ะเป็นเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนที่กรุงเทพแล้ว
มีน้ำใจอ่ะ
อืม
ก็มีน้ำใจแล้วก็แบบช่วยเหลือแบบคือยื่นมือเลยการที่คนเราจะให้เอาเสื้อผ้าไปตากที่ห้องมันไม่ใช่เรื่องแบบ
อืม ต้องเป็นคนดีอ่ะ
ต้องเป็นคนดีมากอะไรเงี้ยเออเราอ่ะเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไงดีวะอะไรเงี้ยก็มารู้ว่าว่าเสียชีวิตทีนี้
อืม
ก็ตกใจใน moment แรกอะน้องภูมิมาตกใจเสร็จแล้วน้องภูมิก็บอกว่า
อืม
แต่ moment ที่สองที่คิดขึ้นได้ก็คือว่าลืมไปว่าผ้าเนี่ยมันตากไว้ในห้อง
ว้า
เออ
ว
ก็เลยพยายามโทรหา คนรอบข้างหรือญาติเขาติดต่อว่าจะเข้าไปเอาผ้ายังไงดี
เออ
ก็เลยไปติดต่อกับ
อืม
roommate
อืม
ของน้องน้องเอประมาณว่าเอออะไรเงี้ยน้องเอก็เลยบอกเออจัดการให้แต่ว่าน้องอ่ะตัวน้องเองอ่ะที่เป็น
ครับ
roommate อ่ะก็ไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยแล้วนะ
อ๋อ
ก็คือหลังจาก
เหมือนเหมือนพอรู้ว่าเสียเขาก็เขาก็ย้ายที่แต่
อืม อ๋อ
อืม
ว่าลึกๆก็คือว่าเขามาเขาเหมือนเขามาจากต่างจังหวัดด้วยกัน
อืม
ก็รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืมอืม
ก็ภูมิมันก็เลยเปิดประตูเข้าไปเพื่อเก็บผ้าเก็บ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 แล้วมันก็หอบกลับมา
อ๋อ
เออมันก็บอกว่า moment นั้นน่ะคือไม่รู้สึกกลัว
ค่ะ
อะไร
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าด้วยความที่อาจจะเพราะด้วยความที่น้องเขาใจดีอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ เก็บมาแล้วก็คืนนั้น ภูมิก็หลับไป
อืม
ฝัน
อืม
ฝันว่ามีคนน้องเอเนี่ยมาเคาะประตูป๊อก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 ก๊อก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  แล้วก็เปิดประตูภูมิก็เปิดประตูออกมาก็เป็นเอแต่ในฝันเนี่ยมันรู้สึกว่าเอเนี่ยยังไม่ตาย
อืม
อืม เอ ก็บอกอ้าวภูมิเอเอเอภูมิก็บอกอ้าวเออะไรอย่างเงี้ยมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอก็บอกว่า เอก็พูดขึ้นมาประโยคนึงว่า มึงเอาเสื้อกูไปหรือเปล่า
อืม
อุ้ย
หล่อนเนาะ
ขนลุก
เออภูมิก็บอกว่า หรออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออเออ
มันก็นึกไม่ออกว่ามันเอาเสื้อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็สุดท้ายนางก็เลยแล้วนางก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
เออ
แต่ที่มันเวอร์กว่านั้นก็คือว่าเมื่อนางตื่นขึ้นมาเนี่ย ตู้เสื้อผ้ามันเปิด
อ่า
เอา
อืม
อ๋อ
แล้วพอ ไปดูในตู้เนี่ย มันมีเสื้อ
อืม
ของเอติดมาด้วย
โอ้โห
คือตอนที่ไปรวบผ้าตัวเองกลับมาเนาะ
ใช่ แล้วภูมิก็เลยบอกว่าภูมิก็เลยบอกโอ้ยขนลุกภูมิก็เลยบอกว่า
เออเออ
เออแบบมันเป็นเสื้อของเอแน่นอนเพราะว่าภูมิเนี่ย ไม่มีเสื้อเชิ้ตแขนสั้นเลยสักตัวในตู้
เออ เออ
และตัวเนี้ยมันโผล่มาได้ยังไง
อืม
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยหยิบออกมาพร้อมกับเอาไปแขวนไว้ที่หน้าห้องของ
น้องเ
เอ
เอแล้วก็เอาพวงมาลัยอะไปแขวนอีกทีนึงแล้วก็แบบเหมือนพูดในใจประมาณว่า
อ
เออถ้าชาติหน้าฉันใดก็แบบขอให้เราได้เกิดมาเป็นเพื่อนกันอีก
อ๋อื
อ ม
เออแล้วแบบมันก็แบบ
อ่า
เพราะว่าเนี่ยเราเราเราเรื่องมันก็เป็นประมาณนี้
อืมอืมอืม
อ่า
เราอะชอบเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันมี moment ของ ความหลอน
อืม
แล้วมันก็มี moment ของความแบบ
มิตรภาพ
มิตรภาพที่แบบ จำได้เลยว่าตอนนั้นนะวันที่น้องเล่าอะน้องน้ำตาคลอเลยเว้ย
อืมอืม
อืม
น้องน้ำตาคลอจนเราหันไปบอกว่า ภูมิร้องไห้หรอ
เออ
เออแบบมันบอกว่ามันแบบมันซึ้งมากกับกับกับ moment ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เออ
อืม
มัน
เออ
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X